คลิปนี้นะคะโบโบก็จะมา haul ของที่ซื้อจากญี่ปุ่นกัน ดูชุดนี้ก็เออชุดนี้ลุ้นมากชอบใส่ชุดอย่างนี้แหละ ไปของโรงงานของชิโรอิโคอิบิโตะโอ้ป้าส่งมาให้เธอพบกับฉัน ใส่สบายมากดีมากชอบมาก โบโบกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะโบโบก็จะมา haul ของที่ซื้อจากญี่ปุ่นกัน มา开箱ของที่ซื้อจากญี่ปุ่นกัน กลับมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเดี๋ยวจะลืมซะก่อนว่าซื้ออะไรมาบ้างนะ ต้องเอามาอวดค่ะ อ่ะเริ่มจากถังนี้ก่อน เริ่มจากทริปญี่ปุ่นนี้นะคะ ค่าเงินเยนถูกมาก เราเห็นอะไรเราก็ต้องฟาด เริ่มมาจากอันแรก อันนี้ก็จะเรียกว่าญี่ปุ่นก็ไม่ได้นะคะ อันนี้คือเป็นหมอนรองคอ แต่ว่ามันดีอ่ะ ซื้อในสุวรรณภูมินี่แหละ มันม้วนเข้าไปในนี้ได้ มันเป็นแบบอารมณ์ memory foam แล้วตรงนี้น่ะใส่ได้เลยไม่ร้อน อ่ะ เลิศมากเลิศที่หนึ่ง อันนี้พันกว่าบาทจำได้อันเดียว เป็นสิ่งเดียวที่จำราคาได้นะกันเนาะ เผื่อใครแบบฉุกเฉินหาไม่เจอนะคะ ในสุวรรณภูมิมี แนะนำเป็นอันนี้ดูเลิศดูดี นอนสบายดีแหละ ไม่ได้นั่ง economy class มานานแล้ว ก็ <laughs> คือไม่ค่อยได้ขึ้นเครื่องบินนั่นเองอุ้ยฉันไม่มีหมอนรองคอนี่นะก็เลยแบบรีบซื้อที่สุวรรณภูมิ ถ้ามีสีชมพูบอกต่อด้วยหาไม่เจอ เจอสีเทา ต่อมานะคะ ที่ญี่ปุ่นมันของมายุมายิมาก อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่ง อันนี้นะคะก็เป็นแบบกระปุกกระป๋อง อุ้ยทำไมมันโบ๊ะฉันเพิ่งเห็นนี่มันเป็นกระป๋องแล้วก็ข้างในนะคะมันก็เป็นคุกกี้ ส่วนใหญ่นะคะของที่ซื้อที่ญี่ปุ่นครั้งนี้ได้มาจากโพทาวตรงที่เป็นแบบทางเดินใต้ดินที่ซัปโปโร รู้สึกว่าเป็นที่ที่ช้อปปิ้งสนุกที่สุดแล้วไม่ใช่ไอ้ถนนทานุกิอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่คือโพทาวที่อยู่ตรงด้านล่าง แต่ประเด็นก็คือตอนแรกเข้าร้านเสื้อผ้านะ ที่ชื่อมาเช่เดอะเบลออะไรสักอย่าง ก็คือไปซื้อเสื้อผ้า แต่ว่าร้านนั้นน่ะตั้งแต่หัวจดเท้าเราสามารถแบบโดนป้ายยาได้หมด อันนี้ก็เป็นกระปุกอย่างหนึ่งซึ่งใส่คุกกี้มาในนั้น แล้วก็คุกกี้ไม่อร่อยเลยค่ะ ไม่อร่อยเลยค่ะโยนทิ้งได้เลยแต่กระปุกน่ารักมากจะเอาไว้มาตั้งโชว์ในบ้าน อันนี้ก็คุ้มประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่นะคะ แล้วก็ในร้านเดียวกันค่ะ คือที่จริงแบบได้ช็อปแค่สองร้านด้วยดิเพราะว่าไม่ว่าง หาของกินอยู่ใหม่สดนี่ อันนี้ก็คือขวดน้ำเป็นยี่ห้ออะไรอ่านไม่ออกโพเชโบเกโพชิโบเกอะไรก็ตาม แต่ว่าแบบสวยมาก เป็นขวดน้ำที่สวยมากนี่นะคะ ซื้อมาเป็นสีแบบชมพูม่วงๆ ตุ่นๆ ดูผู้ดีอ่อนหวานและอ่อนโยนเข้ากับบ้านเรา ขวดน้ำขวดที่ แปดร้อยแปดสิบแปด อันนี้ซื้อมาไม่ถึงพันด้วยซ้ำมั้งเนี่ยดีมากเลยแล้วก็น่ารัก อ่ะให้ดูชัดๆอีกที นอกจากขวดนั้นแล้วมันก็ยังมีอันแล้วก็มีอันนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นแก้วเล็ก แก้วเล็กๆค่ะ แล้วก็อันนี้ในร้านเดียวกันก็คือน่ารักมาก เขามีขายกาแฟนี้อยู่ ซึ่งยังไม่ได้เอามากินเลยนะคะ เป็นกาแฟแบบ decaf เป็นกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนซื้อมาเพราะว่าคิดว่าเอามาตั้งที่ตู้ในบ้านจะน่ารักดี เป็นรูปแมว <laughs> ก็เลยซื้อมา นี่ สำหรับแบบบางทีเราอยากกินกาแฟเพื่อเอาบรรยากาศให้เราแบบเกิดอารมณ์ทำงาน แต่ไม่ได้อยากได้คาเฟอีนก็ดีมาก แต่ยังไม่ได้ชิม สิ่งที่ต้องซื้ออยู่แล้วนี่ก็คืออะไรคะ วิตามิน B Mix ฟังแล้วนึกถึงแบบวงสมัยก่อน แล้วก็วิตามินซีค่ะ อ่ะวิตามินบีวิตามินซีซื้อไว้ว่าตอนไปก็ไม่ค่อยสบายด้วยก็เลยซื้อมาเอามากินให้ชีวิตดีขึ้น แล้วก็อันนี้ค่ะอยากนำเสนอมากเลย ไปของโรงงานของชิโรอิโคอิบิโตะอันนี้ใช่ไหม เขามีที่ซัปโปโรเขามีโรงงานช็อกโกแลตให้ไปเที่ยว แล้วเขาก็มีให้ทำแบบเลือกรูปเราเอาไปใส่หรือว่าเราจะถ่ายใหม่เลยก็ได้ ซึ่งอันนี้พวกเราถ่ายใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ทำให้รูปนี้มันดูวินเทจดูเชยและดูโบราณนะคะ อยู่บนกล่องนี้ นี่ค่ะก็คือหน้าตาเราก็ไปอยู่บนกล่องของชิโรอิโคอิบิโตะค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะเขาก็มีขนมให้ด้วยทำไปเท่าไหร่วะแพงอยู่จะไม่ได้ ก็มีขนมให้ด้วยซึ่งกินไปแล้วเยอะอยู่ ขนม signature ของเขานะรสช็อกโกแลต white chocolate แล้วก็มีรสเป็นช็อกโกแลตเลยสีน้ำตาล อร่อยอร่อยอยู่แล้ว ยิ่งเอาไปแช่เย็นแล้วออกมากินนะโอ้ยอร่อยมากขนลุกก็ได้เยอะอยู่นะ ได้มาสูงเท่านี้หลายชิ้นอยู่ไม่ได้นับอ่ะ ญี่ปุ่นคือแบบเทพเจ้าแห่งแพ็กเกจอ๋อแล้วก็อันนี้ค่ะที่ปิดตา มันเป็นรูปมูมิน แล้วก็เป็นกลิ่นซากุระ ซึ่งตอนไปดูซากุระก็ไม่เห็นได้กลิ่นนะ ก็ไม่รู้ว่ากลิ่นซากุระคืออะไร แต่ว่าประเด็นคือมันเป็นแพ็กเกจสีชมพูก็เลยซื้อมา น่ารัก เอามาใส่ตาปิดตาแล้วมันก็อุ่นๆผ่อนคลายดวงตาเราว้ายพูดแล้วอยากหลับ แล้วก็ซื้อมาจากดองกีนั่นแหละ จะเล่าให้ฟังว่าที่ถนนทานุกินั่นน่ะที่ซัปโปโรอ่ะ ก็จะมีร้านขายยา local เยอะมากใช่ไหม แล้วก็มีร้านดองกี้ ซึ่งแบบเราก็แห่แห่กันเข้าไปซื้อร้านดองกี้ ปรากฏว่าของในดองกี้แพงกว่าร้าน local ก็หลายร้อยเยนอยู่นะเอาจริงทุกคนเปรียบเทียบราคาดูดีๆ อย่างเช่นอันนี้เพื่อนไปซื้อที่ร้านแบบ local แต่มันก็ไม่ได้แพ็กเกจมูมินนั่นนะ แต่ว่ามันก็ถูกกว่าที่ดองกี้ตั้งสองร้อยเยนสองร้อยเยนก็ห้าสิบบาทอยู่นะเธอ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้กินเลย อันนี้เหมือนเป็นร้านช็อกโกแลตที่เขามีอยู่เต็มฮาโกดาเตะกับซัปโปโรเลยอะแล้วเราก็ซื้อมาเพราะว่ามันเป็นรูปแมว อันนี้ก็เหมือนน้องตุ้งแช่แมวเรา แล้วก็นี้เหมือนน้องติงหลิง แมวเราลูกสาวคนเล็กกับลูกสาวคนโต ก็ซื้อมาเลยนะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้ชิมเลย แกะชิมตอนนี้เลยก็ได้นะ ขายโกโก้ช็อกโกแลตแหละ นี่ไงข้างหลังเราบอกว่าป้าเกิดป้าเกิดเห็นไหมมีแปดอันอ่ะรู้แค่นี้แหละ อ๋อ เป็นช็อกโกแลตอย่างนี้ ซื้ออะไรมาซื้อเพราะแพ็กเกจนะนี่ น่ารักเอามาใส่ของได้ ชิมเลยแล้วกันชิมมันสีชมพูดู ว่าช็อกโกแลตข้างในอร่อยหรือเปล่า แต่มันต้องอร่อยสิเขาขายแบบทั่วเลยนะ นี่เขาบอกว่าเป็น white chocolate นี่กลิ่นสตรอเบอรี่อืมข้างในมันเป็นมูสนุ่มๆมีความผสมกลิ่นสตรอเบอรี่เป็น white chocolate ผสมสตรอเบอรี่อร่อยจำราคาไม่ได้เหมือนกันค่ะ ขอโทษนะคะที่แบบมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่ว่าใครเป็นคนชอบช็อกโกแลตแล้วชอบแมวนะคะ สิ่งนี้คุ้ม ซื้อได้เลยอันนี้ก็เหมือนกัน น่าจะเหมือนกันแหละ แต่อันนี้เขาเขียนว่าป้าเกิดแล้วก็มีคำว่า flower flower นี้เปล่า คูดูดู ดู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 นั่นแหละก็จะเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันน่าจะเป็นรสอื่นๆนะคะแล้วก็ได้อันนี้มาด้วย blue blue net blur blur net อะไรสักอย่างไปดูดีกว่าแล้วแบบว่าจะเป็นผ้าเช็ดมือเช็ดไม้เอามาใช้ในครัวของเราก็เป็นผ้าลายแมวโอ้ยน่ารักผ้าลายแมวอันนี้ก็เป็นผ้าลายทางเอาไว้รองแบบการน้ำชาตอนที่เราจิบชาก็ได้ราคายังอยู่อันนี้สี่ร้อยยี่สิบเยนนะคะได้มาสองแผ่นสองผืน แล้วก็ต่อมาอีกลายแล้วก็ซื้อเป็นลายนี้ลายแอปเปิลและลายดอกไม้ น่ารักเอาไว้เช็ดถ้วยเช็ดชามได้นะคะคิ้วจากที่เราไปเที่ยวโรงงานชิโรอิโคอิบิโตะน่ะแล้วก็อันนี้มาฟรึบซึบซื้อรถบัสนี้มาเหมือนที่ลอนดอนไหมเพราะว่าตอนที่ไปเที่ยวลอนดอนเราไม่ได้ซื้ออะไรอย่างนี้เลยทำไมเราไม่ซื้อวะแล้วก็เลยไปซื้อ magnet ที่เป็นรูปรถบัสที่เหมือนลอนดอนที่ชิโรอิโคอิบิโตะเพราะเราชอบลอนดอนมากบอกเลยเราชอบอังกฤษมากแล้วก็เลยไปซื้อที่ญี่ปุ่น แล้วทำไมโรงงานนั้นต้องทำแบบถึงมีอันนี้อ่ะเพราะว่าเหมือนอ่านประวัติเขาคร่าวๆแบบผ่านๆเลยนะก็คือแบบคนที่ก่อตั้งโรงงานนี้บริษัทนี้อ่ะเขาแบบชอบเรื่อง Charlie and the Chocolate Factory เขาก็เลยแบบสร้างสร้างตึกสร้างอะไรเนี้ยให้เราเที่ยวเป็นสไตล์อังกฤษที่นั่นมันก็มี รถบัสแบบนี้อยู่ ก็เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งของที่แล้วเราก็จะมาติดใส่นี่เราทำแม่เหล็กกระดานแม่เหล็กเรา ติ๊งติ๊ง ข้างหลังมันเป็นเหล็กนะแผ่นเหล็กแล้วเราก็จะได้แบบซื้อแม่เหล็กแล้วก็มาแปะแปะเพิ่มอันนี้ก็คือมาจากฝรั่งเศสถึงแม้เราจะยังไม่ได้ไปที่นี่ก็ตามแต่เราก็ซื้อมาติดแล้วเพราะว่าน่ารักเกินไปแล้วก็ magnet ต่อมาก็มีอันนี้ใครเคยไปฮอกไกโดไทยซิที่นี่ที่ไหนตึงโอตารุนั่นเองเมืองโอตารุนะคะก็เป็นหอนาฬิกาแล้วก็อันนี้ก็เป็นวิวโอตารุ โอตารุเป็นเมืองขายของฝากแหละได้ของฝากมาเยอะอยู่นะนี่ก็เป็นวิวโอตารุในหิมะยามค่ำคืนก็เป็นคลองนั้นน่ะที่พวกเราต้องไปถ่ายรูปฉันก็หัวเปิงเพื่อนก็หัวเป็นซุปเปอร์ไซย่า สัญลักษณ์เขาแล้วก็มีอันนี้นี่อันนี้ก็คือเป็น magnet นะคะที่เป็นรูปหอนาฬิกาใช่ไหมเอออันนี้คือหอนาฬิกาซัปโปโรอยู่ใกล้ที่พักมากแต่เราไม่ได้ไปเพราะเรามัวแต่วิ่งตามหาซากุระอยู่ก็คือแบบเห็นที่ฮาโกดาเตะเสร็จนั่งรถมาซัปโปโรอยู่ซัปโปโรวันหนึ่งนั่งรถกลับไปฮาโกดาเตะไปถ่ายรูปอีกมันไม่แล้วใจนะคะอ่า ส่วนอันนี้ก็เป็นโบสถ์ใช่ไหมโบสถ์ที่ฮาโกดาเตะตรงถนนสวยๆเหล่านั้นนะคะใช่เนื่องจากเราถ่ายรูปเองมันไม่สวยเราซื้อ magnet มาแปะแล้วกันแต่เขาทำมาแบบได้ทรงเป็นแบบน่ารักมากเลยอะพวกนี้เนี่ย magnet นี่ก็อันละประมาณร้อยกว่าบาทนะ ก็มันก็ไม่ถูกหรอกแต่ว่าแล้วว่าเขาก็ทำโอเคนะมันเป็นความทรงจำเพิ่งมีนิสัยเริ่มสะสม magnet หลังจากไปเที่ยวฝรั่งเศสนี่แหละเพราะว่า magnet ฝรั่งเศสนะมันน่ารักน่าฟาดมากทุกคนมันขายตลอดเวลาและสิ่งสำคัญที่เราได้มาจากที่ญี่ปุ่นก็คือตึง cushion Dior ค่ะ ตลกไหมเพิ่งไปเที่ยวฝรั่งเศสมาทำไมถึงไปซื้อ cushion ที่ Dior เรื่องนี้ต้องเล่า เรื่องของเรื่องก็คืออ่ามีเพื่อนมาป้ายยาบอกว่าซื้อ cushion ของ Dior สีรุ่น Prestige อ่าบอกอันแพงมาซะด้วย เราก็เลยแบบไปฝรั่งเศสใช่ไหมแล้วก็เหมา Dior มาแบบอย่างใหญ่หลวงเลย เพราะว่าถามราคา cushion แล้วเปรียบเทียบกับไทยแล้วก็ไต้หวัน ถูกกว่าเยอะเลย ถูกกว่าแบบมากๆ งั้นเราเหมาครีมมาเยอะมากที่ฝรั่งเศสกลับบ้านมาแกะ cushion เขาขายให้แต่ตัว refill มา เขาไม่ขายตลับมาให้ เอ้าเอี่ยงวะป้า ฉันก็ว่ามิน่าทำไมมันถูก สุดท้ายนะคะ แล้วก็เลยกดดูราคาที่ไทยก็บอกว่าอ่ะ cushion นี้ที่ไทยพร้อมตลับเซ็ตละ ห้าพัน ถ้าดูไม่ผิดนะ ดูในเว็บก็จะซื้อที่ไทยก็รู้สึกว่าแบบฉันอุตส่าห์หนีไปซื้อที่ฝรั่งเศสเพื่อให้มันถูกกว่าแล้วอะทำไมฉันต้องกลับมาซื้อที่ไทยอีก ก็เลยบินไปญี่ปุ่นด้วยประการนี้แหละ พูดเล่นก็คือพอไปญี่ปุ่นแล้วก็แบบรีบหาซื้อเลยแล้วซึ่งเขาก็ไม่ขายแต่ตลับให้ดังนั้นเขาก็ต้องขายทั้งตลับแล้วก็ตัว refill มาเป็นเซตซึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยซื้อมาแล้วเฉลี่ยตกประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทไทย ถูกกว่าที่ไทยตั้งพันกว่าเนี่ยตลับก็ก็แค่นี้แหละเป็นทองทองเนาะดูป้าๆเนาะ <laughs> ทำไมจะต้องอยากได้ตลับนี้ แต่ก็แบบกลัวแบบซื้อตลับอื่นเข้ามาใส่แล้วมันไม่พอดี อยากจะบอกว่าตัวนี้ได้ใช้แล้วนะคะ cushion รุ่น Prestige ของ Dior มันดีมากทุกคน พอเราทาแล้วนะ มันจะไม่มีคราบเขิบเงือบงาบอะไรทั้งนั้น หน้าเราจะเนียน เนียนมากๆ อย่างที่ว่านั่นแหละก็เลยต้องซื้อทั้งเซตมา สามพันเก้าร้อย ถูกกว่าที่ไทยพันหนึ่งประมาณนี้ ไม่ชอบแพ็กเกจแต่ว่าต้องซื้อเอามาใส่ แต่ว่าข้างในอ่ะคือแบบเอามาใช้แล้ว cushion นะคะ หน้านวลอ่องต่องมาก แล้วก็พอล้างออกแล้ว เช้าวันต่อมา หน้ายังแบบเป็นดูผ่องใสอ่ะ ดูแบบมีสกุลอ่ะ ไม่รู้ว่าทำไม อาจจะคิดไปเองเพราะว่ามันแพง ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าดีมาก แนะนำมากนะคะ เนี่ยตลับแบบนี้รุ่นเนี้ย Dior Prestige เรื่องต่อมาก็คือนอกจากจะได้นั้นแล้วแล้วเพื่อนก็บอกว่า เฮ้ยมึงเคยใช้แป้งรุ่นนี้ดีมากเลย Dior Capture ค่ะ รุ่นนี้ก็เหมือนจะแบบเออเป็นรุ่นที่ถูกลงมาแต่เราก็ซื้อแป้งเบอร์เดียวกันมานะ เราใช้เบอร์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ ทั้งสองอัน อันนี้ก็คือเป็นแป้งมันชื่อ Capture คิดว่าดีนะใช้ได้เลย Love Love you Love Light อ๋อแล้วก็อันนี้ว่าญี่ปุ่นน่ะอะไรก็น่ารักนี่ กุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊ก อันนี้เจ็ดร้อยเยนเขาเรียกว่า birthday card แต่ว่ามันเป็นการ์ดที่เป็นแบบรูปดอกทิวลิปอะเราสามารถเอาไปให้เพื่อนก็ได้หรือว่าให้ตัวเอง อันนี้ก็คือซื้อให้ตัวเองค่ะ จะเอามาทำอะไรคะ เอามาแต่งบ้าน น่ารักดูดิ เนี่ย ถ้าซื้อให้เพื่อนได้แบบน่ารักมากเลยนะคะเนี่ย ขอมอบดอกไม้ในสวน เลิศเลยมาเป็นดง โอเค อันนี้ก็คือเป็นหมวดหมู่จิปาถะอื่นๆนะคะ อื่นๆที่ซื้อมาอีกอ่ะโดนเตะลงมาแล้ว อย่างเช่นอันนี้ค่ะก็คืออันนี้หมวก ไปดูคลิปเอานะว่าเราเข้าไปช็อปที่ร้านไหน ซึ่งมีแค่สองร้านจริงๆ หมวกนี้น่ารักมากทำให้เราดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น วันไหนไม่สระผมก็เอามาใส่ น่ารักน่ารัก cute ๆนะ เพราะว่าช่วงนี้อ่ะเราไปมันกำลังกลายเป็นฤดูใบไม้ผลิของญี่ปุ่น เขาก็มีเสื้อผ้าอย่างนี้มากมาย แต่สภาพอากาศก็คือยังหนาวมากอยู่ ซื้อกลับมาใส่เข้าไทยแต่เสื้อผ้าเดี๋ยวจะรีวิวทีหลังแบบเยอะมาก อ่ะแล้วก็มีอันนี้ค่ะรองเท้าเราก็ได้รองเท้านี้สักทีค่ะเอซิดคืออยากได้มานานแล้วถามที่ไทยอ่ะไปลองเท่าไหร่อ่ะนิ้วมันก็จะชนเพราะว่าเขาชอบมีถึงเบอร์สามสิบเก้าซึ่งเราเป็นคนเท้าเบอร์สี่สิบ สี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ญี่ปุ่นมีจ้า แล้วใส่เดินดีมากรู้สึกว่าดีมากมันไม่ต้องแบบนุ่มเป็น cushion แบบจนยุบมีความแบบรองรับการกระแทกเข่าเราอ่ะคือโบโบหนักมากตอนนี้อ้วนมากเดินไปไหนมันก็เจ็บขาดังนั้นเราก็เลยแบบเรามองหารองเท้าผ้าใบตลอดเวลานะคะ运动鞋นะอยากได้ที่มันแบบแต่งตัวง่ายๆเข้ากับชุดเราด้วยซึ่งแบบตามภาษาผ้าใบมันก็มีความแบบเด็กแมนนิดนึงเนาะค่อนข้างจะแมนเนาะแต่ดีว่าเป็นสีชมพูอมส้มอะไรอย่างงี้แต่งตัวง่ายค่ะเข้ากับเสื้อผ้าเราใส่สบายมากดีมากชอบมากเย็นด้วยมันดูแบบมีลมอะระบายอากาศนะใส่แล้วเท้าไม่น่าเหม็นนะใช่อะให้ดูพื้นด้านหลังมันน่าจะเป็นรองเท้าสำหรับเดินเล่นเฉยๆแหละไม่ใช่รองเท้าออกกำลังกาย แล้วก็อีกอันนึงค่ะที่ได้มากับเพื่อนเป็นแก๊งค่ะนี่ก็คือ Adidas Stan Smith Marimekko ค่ะแต่เป็นแบบ日本限定ทุกคนอันนี้คือสิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุดในการซื้อครั้งนี้เพราะว่าน่ารักมากแล้วตอนแรกก็คิดเลยเพราะว่าตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะถามรองเท้าอันไหนที่เป็นแบบแบ่งเพศชายหญิงอ่ะเขาก็จะพูดว่าของผู้หญิงอ่ะมีถึงแค่เบอร์ยี่สิบห้าซึ่งเราเป็นคนเท้ายี่สิบหกเซนแล้วก็แบบโอ๊ยไม่ได้ละไม่ได้แน่เลยแต่สุดท้ายค่ะอันนี้เขามีถึงเบอร์ ยี่สิบห้าจุดห้า เซนแล้วมันก็ใส่ได้พอดีเลยเป็นแบบโอ้ป้าส่งมาให้เธอพบกับฉันมันน่ารักมากทุกคนดูนี่นี่พื้นรองเท้านี่อุ้ยแล้วดูริบบิ้นดูเชือกผูก แต่ก็ข้างหลังก็เป็นดอกไม้แบบนี้แบบมาริเมโกะแล้วถูกมากทุกคนนี่ก็คือประมาณหมื่นเยนซึ่งก็คือประมาณ สองพันห้าร้อย บาทอ่ะต่อให้มันเป็นหมื่นกว่าเยนมันก็แบบเศษๆอ่ะแล้วก็นี่ดูส้นค่ะขอโทษในความดำนะคะเพราะว่าเอาไปใช้จริงแล้วแล้วมันใส่ดีมากก็เป็นลายมาริเมโกะซึ่งมีเฉพาะสีนี้นะที่ได้พื้นแบบนี้ก็คือเพื่อนซื้อสีแบบสีเบจกับสีขาวไม่มีพื้นแบบนี้นะจ๊ะต้องเป็นคนซื้อที่ซื้อสีชมพูเท่านั้นแล้วก็ไปกันสามคนแล้วก็แบบทั้งสามคนน่ะก็วิ่งเข้าหาแบบคนละสีหมดเลยซึ่งเป็นแบบเออดีนะพวกเราไม่ตบแย่งกันดีมากเลยค่ะอันนี้ใส่ดีชอบ อ๋อแล้วก็มีขนมของเลอเต๋าอ่ะไม่รู้ออกเสียงว่าอะไรนะเรียกเลอเต๋าแล้วก็มีเสื้อผ้าไปดูไหมข้างหลังต้องใส่ให้ดูหรือเปล่ามาค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเสื้อผ้าที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นในเวลาสองชั่วโมงสองชั่วโมงถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เออแต่มีเวลาช็อปแค่นั้นแหละนี่นะคะเริ่มมาจากนี่เสื้อยีนโอ้ยเสื้อยีนยีนแมนขนาดนี้โบโบซื้อมาได้ไงเธอดูแขนเขาสิเป็นแบบมันมีความป่องๆน่ารักอ่ะมันต้องใส่ให้ดูแหละเนาะนี่หรือว่าอันนี้ก็เป็นร้าน Earth เป็นแบรนด์ favorite อยู่แล้วแต่ช่วงนี้ใส่ไม่ค่อยได้เพราะว่าอ้วนขึ้นมากอันนี้ที่ยังใส่ได้ก็คือเสื้อคลุมแล้วอันนี้ก็คือเสื้อคลุมค่ะจาก Loli's Farm อันนี้เหมือนเอาไว้กันลมนะเหมาะกับช่วงเวลาสปริงดูแขนเขาสิคะวายวายวายน่ารักไหมเดี๋ยวนี้ก็เป็นชุดเอี่ยมแล้วก็ชุดนี้ค่ะตัวนี้ มันมากับเสื้อมันมากับเสื้อตัวนี้เหมือนให้ใส่ทับกันซื้อมาโดยไม่ลองเพราะว่ารีบแล้วก็ขี้เกียจก็คือใส่ยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวผอมลงจะใส่ได้แหละแล้วก็ตัวนี้มาจากร้านเอกาเอกา E H K A นะที่โพทาวนั่นแหละน่ารักมากใส่แล้วเหมือนคนท้องนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรผู้หญิงญี่ปุ่นดีมากเลยได้แต่งตัวแบบตามลามสบายๆใหญ่ๆอ่ะอันนี้ก็มาจากร้านไอมาที่เดอะเบลออะไรเนี่ยยาวมากยาวจนถึงส้วมแมวเลยค่ะเสื้อตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวว่าจะเอาไปใส่กับเอี้ยมสีน้ำเงินเมื่อกี้แหละเนี่ยสวยแน่ๆแล้วก็เป็นเสื้อสไตล์นี้ค่ะเสื้อสไตล์คอใหญ่อ่ะตัวที่หนึ่งต่อมาก็เป็นเสื้อแบบนี้แล้วก็มีเสื้อคลุมแบบนี้เดี๋ยวใส่ก็น่ารักคอยดูแล้วก็คอใหญ่ตัวที่สองค่ะสีชมพูว้ายน่ารักดูแขนสิว้ายน่ารักก็คือเราก็มีเสื้อแบบนี้อยู่บ้านเราอยู่แล้วนะเยอะแยะแต่มันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็ทำเปื้อนแล้วมันก็เก่าแล้วก็ซื้อไว้ก่อนคนชอบถามว่าโบโบซื้อเสื้อผ้าที่ไหนโบโบซื้อไปเรื่อยๆนะคะนี่อุ้ยอันนี้ดูแขนเสื้อสิปองปองน่ารักดูคอเสื้ออ่าเนี่ยคอใหญ่อีกตัวหนึ่งผู้ดีเอานี้ลอรี่สปามดูแขนเสื้อโอ้ยน่ารักน่าชังคอใหญ่อีกตัวค่ะ แล้วก็อันนี้ เสื้อคลุมแบบยันยานน่ารักน่ารักสบายสบาย เดี๋ยวไปลองชุดให้ดูกันค่ะขออภัยที่แสงไม่ดีแต่นี่นะคะนี่ก็คือชุดแรกชุดนี้มาจากเอกาช็อปร้านนี้แบบแอบแพงนิดนึงชุดมันก็จะประมาณ สองพัน สามพัน แต่ว่ามันจะเป็นเนื้อผ้าแบบใส่สบายดีๆอ่ะเออมันจะเป็นผ้าที่ดูยับแล้วรวยอ่ะยับยับรวยๆตามสไตล์ญี่ปุ่นอาจจะแบบแอบติดต้นแขนเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวไปฉีดเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวแขนก็เล็กลงดูลายถักๆโอ้ยน่ารักโอ้ยน่ารักไม่ดูเป็นญี่ปุ่นก็ดูเป็นแม่ป้าไปเลยค่ะแต่หน้าเราได้อยู่ไปทางญี่ปุ่นแหละอ่ะแล้วก็ชุดนี้ค่ะชุดนี้น่ารักมากมาจากลอรี่ฟาร์มดูชายกระโปรงสุดแสนจะ cute พอมาใส่แล้วมันก็ยัดลงตัวอยู่นะคะแต่ว่ามันก็แบบแน่นอกอ่ะเออก็จะลำบากนิดนึงช่วงนี้ลดความอ้วนอยู่อีกไม่นานก็จะใส่ได้ชุดเนี้ยมันก็มาเป็นเซตกันนี้เจ้าตัวนี้ขายเป็นเซตเลยจ้าแล้วก็มีซับในด้วยอีกตัวหนึ่งก็คือคุ้มมากได้สามชิ้นราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ลอรี่ฟาร์มมันก็ได้ประมาณ สองพัน นี่แหละว่าพันกว่า สองพัน ตามภาษาเขาละค่ะเป็นยี่ห้อโปรดนะเพราะผ้าดีอ่ะแล้วก็สวยด้วยน่ารักคิดถึงตอนที่เราใส่ได้มันจะ cute cute so cute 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 มากดูชุดนี้ก็เออชุดนี้ลุ้นมากชอบใส่ชุดอย่างนี้แหละดูเป็นแบบ preppy นิดนึงอันนี้ก็คือเสื้อตัวลายดอกไม้เมื่อกี้ มีความ see-through เล็กน้อย แต่สวยแล้วก็อันนี้เป็นเอี่ยมเว้ยสวยจังเลยรู้งี้ซื้อสีเขียวมาอีกอันดีกว่าเพื่อนไม่น่าห้ามเลยเนาะแต่ก็คือแน่นอกอยู่นะคะแน่นอกอยู่ ยกออกไม่ได้เป็นคนอ้วนเป็นคนนมใหญ่นะโอ้ยชอบชุดนี้ยังเลยนี่ถ้าสั้นขึ้นหน่อยก็จะดีเนาะปึ๊บปึ๊บโอ้ยชุดนี้น่ารักอันนี้ก็เป็น combination ที่มาจากเอกาเอกาช็อปนะนะคะลองเอาเสื้อคลุมมาคลุมดูสมมติว่าโอ๊ยไปดูแล้วซากุระแล้วแบบลมพัดมาแรงซากุระดูซากุระโอ้ยลมพัดแรงโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนาวจังเลยอ้าหนาวฉันหนาว ตึง ไฮ อุ้ยฉันดูน่ารักจัง น่ารักมาก มีความฤดูใบไม้ผลิอันนี้ก็แบบบางๆเบาๆเอาไว้กันลมกันน้ำด้วยนะ เหมือนเขาจะเขียนไว้ว่าแบบช่วยกันน้ำแบบน้ำที่มันเพลินๆมาน่ะ น้ำแบบสเปรย์สเปรย์เบาๆ ดีมากเลยอันเนี้ยดีมากเลย เพราะว่าเนี่ยเข้าเอวตรงนี้ตรงใต้นมพอดี พอใต้ราวนมปุ๊บอ่ะฉันดูผอมขึ้นมาทันที好喜欢这件外套เนี่ยสิ่งนี้เรียกว่าว่ายเท่านะคะว่ายเท่าคือเสื้อคลุมทำไมเรียกว่าว่ายเท่าเรียนกันไปหน่อยเนาะว่ายแปลว่าข้างนอกอะเท่ามันก็คือการแบบคลุมทับ ดังนั้นว่ายเท่าก็คือเสื้อคลุม อ่าโอเคอ๋อจะให้ดูความน่ารักของยีนนี้ ยีนนี้นิ่มอ่ะ แล้วเธอดูแขนเสื้อยีนปังปังนี่แหละ ที่อื่นมันให้ไม่ได้อ่ะ มันต้องญี่ปุ่นน่ะ เขาสามารถทำสิ่งอะไรสักอย่างนิดนึงทำให้เสื้อตัวนั้นน่ะ น่ารักกว่าเดิม ตอนนี้ฉันอาจจะดูแบบดูแบบคาวบอยไหม ยี่ห้อ แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปหาชุดที่มันเข้ากันวินี่น่ารักดูดูแขนเสื้ออืม แต่อ่อนซอนโอ้งามทะเดงามแต่ว่างาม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 อ่าอันนี้เป็นเสื้อจาก Earth ค่ะ อันนี้เนี่ยมันเป็นตัวลดราคานะมันหนานิดนึง ใส่เมืองไทยไม่ได้หรอก ต้องเอาไปเที่ยวเมืองนอก เนื้อมันแบบมีความหนานิดนึง ก็อาจจะไม่เข้ากับเสื้อตัวนี้แต่ก็ใส่ไปก่อน เนี่ยสีมันเป็นเหลืองอ่อนน่ารักมากดูละมุนตุ้น โอ้ยคิวไฮ ไฮสวัสดีค่ะ นี่ค่ะเสื้อน่ารักมาก อยากให้ดูสีอะสวยอะเหลืองพาสเทลอ่อนๆ โอ้เสื้อนี้รัดนมฉันหายใจไม่ออกเนี่ย <laughs> มาแล้วค่ะ เซตนี้เป็นเซตชุดเนื้อย่าง โอ้เย็นสบายมาก ดูกับหน้าโบโบโอ้ยน่ารักกายตวงลวงยี่หลีโอ้ยตวงลวงตวงลวง แล้วก็มีกระเป๋าด้วยชุดนี้ไม่แพงด้วยประมาณ หนึ่งพันมั้งผ้าก็ดีนะแบบนุ่มแล้วก็เย็นแล้วก็เป็นผ้าแบบยับแล้วรวยตามสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนเดิม ไหนเอามาลองดิกับเสื้อคลุม เห็นแล้วแบบใส่ได้แน่นอนแล้วก็ชอบมากจับผ้าแล้วชอบก็เลยซื้อมาสองสี ก็คือสีนี้อันนี้สีออกฟ้าๆแล้วก็ตัวนี้มันใส่ได้สองข้างเลยเนี่ยเนี่ยใส่ด้านนี้ก็จะเป็นคอแบบสี่เหลี่ยมคอเหลี่ยม แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นแบบติดกระดุมน่ารักโอ้ยใส่ได้สองด้านเลยคุ้มติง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 เอามาลองสินี่เสื้อตามสไตล์สาวญี่ปุ่นตวงลวงตามยาม อย่างงี้ไปใส่ไต้หวันก็ได้นะเป็นแฟชั่นเดียวกัน อ่ะโอ้แต่ใส่แล้วก็แบบดูมายุมายาขึ้นเล็กน้อย ลายเสื้อมันน่ารักดีเอออย่างน่ารักเลยอ้ายน่ารัก ได้อยู่เด้ได้อยู่ได้อยู่ก็คือแปลว่าได้แปลว่าโอเคหันห่าวหันปัง โอเคตลอดการถ่ายทำของเรานะคะก็จะมี มีคนมาถ้ำมองเราเปลี่ยนเสื้อ แอบดูแม่เปลี่ยนเสื้อปะครับแอบดูแม่เหรอแอบดูแม่เปลี่ยนเสื้อเหรอตุ้งแช่ ปึ๊บก็คือชุดนี้ก็เป็นประมาณนี้ นี่ไงนี่ไงทุกคน อันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยน่ารักมากเลย ต่อไปไปญี่ปุ่นจะไปตามหาอีก ตัวใหญ่ไซส์เราใส่ได้น่ารักทั้งนั้น ขออนุญาตลองทับชุดนี้เลยนะขี้เกียจละเสื้อตัวนี้นะเป็นอีกตัวนะคะที่เล็กอะเออโอ้ยยกแขนพอได้โอ้ยนี่นี่นี่แต่น่ารักมากเลยรอวันจอยนะคะเดี๋ยวจะมาใส่ซื้อเสื้อมาคู่แล้วด้วยนี่คู่กันนี้ จินตนาการทุกคนจินตนาการมันจะมีเสื้อเนี้ยทับตรงนี้อยู่เห็นไหมทุกคนจินตนาการเนี่ยมันจะเป็นเสื้อคอปกนี้แล้วก็ทับเสื้อนี้คลุม <gasps> ซากุระปีหน้าได้เห็นกันแน่ ไม่ยอมแพ้ซื้อเสื้อผ้ามาลดความอ้วนและนี่ก็เป็นอีกตัวค่ะที่ซื้อมารอลดความอ้วน <laughs> มันติดกระดุมไม่ได้คือติดมันก็จะแบบแน่นอกมาเนาะเดี๋ยวจะเป็นมะเร็งเต้านมไม่เอาหรอกแต่ว่าเอามาคลุมหมีก็ได้นะปั๊บน่ารักน่ารักแล้วก็ใส่กับแบบชุดกางเกงขาสั้นกระโปรงสั้นเป็นเสื้อคลุมได้เพราะว่ามีความผูกโบตะมุตะมิมีนี่ปกใหญ่สไตล์กาลสีเซเลอร์มูนโอ้ยผ้านิ่มดีมากได้ใส่เร็วกว่าตัวเมื่อกี้แน่อีกไม่นานนี้ละจ้ะน่ารักจังเสื้อนี้คอดูแบบอลังการโอ้ยเอาไปใส่กับกระโปรงสั้นขอโทษนะคะขี้เกียจเปลี่ยนกระโปรงแล้วให้ดูเสื้ออย่างนี้ก่อนดูสีเสื้อสีสวยจังเลยเอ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  แขนเสื้อที่จะไปจุ่มโดนปลาร้าเวลาเราจกปลาแดกอะไรอย่างนี้โอ้ยใส่ได้เลยค่ะชุดนี้ใส่ได้เลยโอ้ยเอาไปใส่สอนหนังสือนักเรียนดีกว่าน่ารักเนาะ可爱吗好可爱哦好可爱哦โอ้โอ้เกลียดไหมเกลียดเมนด่าได้เลยนะได้ engagement ใส่กางเกงแล้วค่ะนี่ดูแขนเสื้อน่ารักเราจะปล่อยก็ได้หรือเราจะมาอย่างนี้ดีเอามาผูกดีไหมคิ้วคิ้วเคียวเคียวเคียวโกะเราจะยัดใส่กางเกงก็ได้นะ แล้วมันก็มีสายอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะซึ่งจำไม่ได้ว่าตอนเขาห้อยโชว์เขาเขาทำอะไรกับสายนี้มีสายนี้ด้วยหรือว่าไปผูกข้างหลังนะก็จะดูแรดขึ้นไปอีกแต่ว่าน่ารักมากเขาคงเอาไว้ให้ทำอย่างนี้ได้แหละจริงเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่ะ คิ้วอ่ะ เออฉันดูเป็นสาวคิ้วๆมากเลยอ่ะไปหากระโปรงดีๆใส่ดีกว่านี่ค่ะแต่ เปลี่ยนตัวแล้วนะคะมันอาจจะดูเหมือนเดิมแต่ว่าก็เป็นคนชอบเสื้อแบบนี้แหละอ่ะเป็นเสื้อนมแตกอีกตัวหนึ่งนี่ดูคอเสื้อน่ารักปักมาโอ้ยงานปักโอ้ยดูแขนเป็นคนชอบแต่งตัวเรียบร้อยเลยค่ะแต่นมแตก เสื้อแขนสุดอลังการว้าวว้าวว้าวเป็นเสื้อยืดโลลี่ฟาร์มค่ะพุงภาษาอีสานเรียกว่าขี้โพน <laughs> ดูแบบเหมาะกับไปใส่แบบเอี๊ยมอะไรทับก็ เลิศน่ารักแขนน่ารักก้นตัวนี้ดีมากตัวนี้ดีมากพอดีนมไม่แตกแขนไม่รัดสวยโอ้ยปกก็สวย เป็นเซ็ตแม่ชีค่ะชอบซื้อชุดขาวอะช่วงซัมเมอร์เขาชอบออกชุดขาวๆมีลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยซื้อหมดเลย รู้ไหมทำไมต้องซื้อเสื้อขาวเยอะ เพราะเดี๋ยวมันก็เปื้อนเดี๋ยวมันก็เหลือง เดี๋ยวก็ต้องทิ้งซื้อไว้ก่อนดีกว่าหาไม่เจอแล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะคืนนี้ตอนนี้ก็ไม่ต้องใส่ก็พอจะดูออกมันก็จะแบบเป็นอย่างนี้ ยาวๆ ใหญ่ๆ อันนี้ซื้อมาสองตัวเลยก็มีสีดำล้วนด้วย ตกใจไหมทำไมโบโบมีสีดำล้วน เพราะว่าโบโบคิดว่าจะซื้อมาใส่เอาไว้เผื่อไปงานศพ เพราะว่าเราคือวัยที่ถึงวัยต้องไปงานศพแล้ว ก็คือจะมีคนนั้นคนนี้เสียอะไรอย่างนี้ ซื้อมาปุ๊บได้ใส่ปั๊บเลยค่ะ ไม่รู้ว่าการคิดแบบนี้ดีไหม แต่ก็ต้องซื้อเผื่อไว้ก่อนเพราะว่าเราเป็นคนไม่มีชุดดำอ่ะ จริงมันหายากมากนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ haul ครบแล้วนะคะ สิ่งที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใหญ่เรียกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของที่ซื้อในคลิปนี้นะคะ ซื้อมาจากโฮทาวนะ ทางเดินใต้ดินของซัปโปโรเลย ไปเที่ยวตรงนั้นได้นะคะทานุกิสตรีทนะไม่ไม่มีอะไรให้ซื้อเลยนอกจากร้านขายยา แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ใจเจียน ใจเจียน ขอขอโทษนะคะที่ห้องมันรกค่ะ
เก่งภาษาจีนใน สองร้อย ชั่วโมง พร้อมรับโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ไม่มีพื้นฐานก็เก่งจีนได้ สนใจทดลองเรียนฟรี ทักมาที่ inbox เพจโบโบกวนจีนเลยค่ะ